ไง ฉันเคออี้ นี่เรื่องราวของฉันว้ายเข้ามาฟังกันและอย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะ ฉันเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง ไม่ ไม่ใช่แค่รวยเฉยๆนะ โคตรจะรวยเลยตั้งหาก พ่อฉันเป็นมหาเศรษฐีน้ำมัน แม่เป็นไฮโซ ฉันไม่ค่อยได้เจอพวกเขาหรอก แต่พวกเขาตามใจฉันสุดๆ สำหรับฉันก็สนุกกับชีวิตที่เป็นอยู่ ฉันเป็นคนดังในโรงเรียน ทุกคนเอ็นดูฉัน และผู้คนจะเอ่ยปากชมว่าฉันสวยตอนที่ฉันเดินผ่าน ตอนอายุ สิบสาม พ่อพาฉันไปประกวดมิสแคลิฟอร์เนียตัวน้อย ขณะที่เขาเป็นกรรมการ ผู้คนต่างตกตะลึงเมื่อเห็นฉัน
แบบนี้แหละที่เรามองหา
มงลงไปเลยจ้า
พ่อยืดอกภูมิใจ แต่เมื่อผู้เข้าประกวดคนอื่นได้ยิน พวกเขากลับไม่ค่อยพอใจ โดยเฉพาะเด็กหญิงมอลลี่คนนี้ที่ฉุนเฉียวเป็นพิเศษ
ไม่แฟร์เลย เราซ้อมกันมาตั้งหลายสัปดาห์ พอเธอโผล่เข้ามาก็ชนะเฉย
ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นต่างเห็นด้วย แต่กรรมการกลับไม่สนใจเธอ วันรุ่งขึ้น คลิปที่เธอแสดงอาการฉุนเฉียวว่อนเฟซบุ๊ก มันแย่พออยู่แล้วที่เธอรู้สึกว่าฉันแย่งตำแหน่งของเธอ แต่ตอนนี้เธอกลับต้องมาโดนทัวร์ลงหนักอีก ฉันยิ่งรู้สึกแย่จนอยู่เฉยไม่ได้ ฉันขอร้องพ่อให้จัดการประกวดขึ้นอีกครั้ง และมอบทุนการศึกษาให้สามอันดับแรก สาวๆต่าง happy และพ่อก็ชอบใจกับผลตอบรับ มอลลี่ได้มง และฉันก็ไปยินดีกับเธอ เธอมาเยี่ยมฉันพร้อมกับนำดอกไม้ช่อใหญ่มาด้วย
ฉันอยากมาขอบคุณ เข้าใจแล้วทำไมเธอถึงถูกเลือก เธอมันสวยเลิศ แต่ฉันก็ทุ่มเทเต็มที่เพื่อการประกวดนั่นเหมือนกันน่ะ
บางครั้งความรวยมันก็ได้เปรียบแหละนะ แต่อย่าพูดแบบนั้นเลย เธอเองก็สวยไม่เบานะ เชื่อฉันเถอะ
เธอดูติงตอง แต่ฉันก็ชอบนะ
ฉันก็ชอบเธอ มาสนิทกันไว้เถอะ ดีไหม
เอาสิ
จากวันนั้นเราก็แทบจะตัวติดกันตลอดและทำอะไรด้วยกัน แม้ว่าฉันกับมอลลี่จะแตกต่างกันมาก แต่เราก็เข้ากันได้ดี เธอเป็นเด็กเนิร์ด ส่วนฉันไม่ค่อยสนโลก บางคนพูดว่าฉันถูกตามใจจนเคยตัว ซึ่งก็จริง แต่ไม่เป็นปัญหากับมอลลี่เลยสักนิด ฉันหัวไม่ค่อยดีนักหรอก เพราะงั้นเธอก็เลยให้ฉันลอกการบ้านอยู่เสมอ และฉันก็ชอบซื้อเสื้อผ้าหนังสือให้เธอ ตอนมสอง ฉันให้พ่อช่วยสมัครเรียนให้มอลลี่กับฉันในโรงเรียนเอกชน ทีแรกเธอก็ไม่อยากไปหรอก แต่ฉันจะไม่เรียนมัธยมถ้าไม่มีเธอนะสิ ดังนั้นฉันก็เลยไม่ให้ทางเลือกเธอ เช้าวันหนึ่งในโรงอาหาร ฉันยุ่งอยู่กับการลอกการบ้านของมอลลี่เหมือนเคย แล้วจู่ๆเธอก็เริ่มสติแตก
ตายแล้ว คนที่ฉันเล่าให้ฟังไง เจสซี่เขาอยู่นั่น ฉันแอบชอบเขามาสักพักแล้ว
โอเค ว้าว เขาต้องการอะไรนะ เจสซี่เข้ามานั่งลงข้างๆมอลลี่
คือว่าฉันจะชวนเธอไปเดทนะ ศุกร์นี้เป็นไง
โอ้ว้าว เจสซี่ ได้ วันศุกร์โอเคเลย
อ้ายฮอลลี่ ฉันถามโคอี้นะ แล้วตกลงว่าไง
ไอ้หมอนี่ อืม ถ้านายหาดอกไม้ที่ฉันชอบมาได้ก็ค่อยว่ากัน มันคือดอกอะโคไนท์สีม่วง
เออโคอี้ ดอกไม้นั่นมันขึ้นอยู่ที่
เจสซี่ พร้อมรับคำท้าใช่ไหม
เออใช่ แน่นอน จะรีบไปหาเดี๋ยวนี้แหละ
เจสซี่ดีใจวิ่งออกไป และฉันก็สะใจที่ได้สั่งสอนเขา